ตลาดสกิน Counter-Strike 2 พังเหลว ราคาดิ่งลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่คือเรื่องราวที่ทำให้ชุมชนเกมเมอร์ตื่นเต้นและโต้แย้งกันอย่างร้อนแรงหลังจากอัปเดตล่าสุดของ Counter-Strike 2 เกม FPS ยอดนิยมที่มีชื่อเสียงนานมาแล้ว โดยเฉพาะสกินปืนที่เป็นส่วนหนึ่งของคอมมูนิตี้และเป็นที่ต้องการของแฟนๆ มากมาย แต่ทำไมตลาดสกินถึงพังเหลวลงอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดเริ่มต้นจากอัปเดตในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อ Valve ปล่อย patch ใหม่ที่ช่วยให้ผู้เล่นสามารถแลกสกิน StatTrak Covert และ Covert ปกติเป็นมีดหรือถุงมือได้ซึ่งและส่งผลต่อความหายากของไอเทมเหล่านี้ทันที ราคาสกินหลายชิ้นดิ่งลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียงวันเดียวนี่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจหรือไม่ แน่นอนว่ามีผู้เล่นบางส่วนไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลงนี้ พวกเขาออกมาต่อว่าว่า Valve ทำให้เสน่ห์และความพิเศษของเกมหายไป แต่ในทางกลับกันบางคนก็มองว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยให้ผู้เล่นสามารถรีไซเคิลปืนที่ไม่ต้องการเพื่อได้ถุงมือหรือมีด และทำให้ของหรูๆเหล่านี้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับคนทั่วไป แต่ที่น่าสนใจคือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักพลาดคือการเปลี่ยนแปลงนี้อาจสร้างโอกาส ใหม่ๆ ให้กับตลาดสกินในอนาคต และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้น่าสนใจและน่าติดตามต่อไปคุณคิดยังไง Valve ทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อตลาดสกินในอนาคตอย่างไร มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ แหล่งที่มาเกมรัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash gamerant com slash counter ขีด strike ขีดสองขีดขีดขีด market ขีด crash slash